ดวงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน เดือนนี้การเงินอู้ฟู่ การงานก้าวหน้า แม้มีคนคอยขัดแข้งขัดขาแต่ก็ผ่านได้ ส่วนในเรื่องของความรักยังวนๆเวียนๆอยู่กับคนเดิม เพราะเขายังมีเยื่อใยเกิดรักใหม่กับคนเก่าค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนาก็ขอให้ดูทั้งคลิปดวงประจำลัคนาแล้วก็ดวงประจำราศีนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ คุณสามารถทักไลน์มาถามค่าครูนะคะใน Line Official ได้นะคะ ซึ่ง ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะอธิบายสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะคะ ถ้าจะละเอียดเนี่ยคุณสามารถเข้าไป search Google แล้วหาข้อมูลโดยละเอียดอ่านดูได้ ลัคนาเนี่ยเราจะใช้การผูกดวงโดยอิงจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ซึ่งเกดจะใช้แบบอันโตนาทีสุริยญาติในการผูกดวงค่ะ ส่วนราศีเนี่ยก็คือใช้แค่วันเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยคุณก็จะทราบราศีแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นมาเนี่ยด้วยความพัวพันกับปัญหาที่คุณจะต้องแกะนะคะ มีพันธนาการตามลักษณะของไพ่เดวิลนะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆ ทางด้านการงานค่อนข้างจะจุกจิกจุกจิกนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเยอะเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหางานหรอก เพราะว่าตัวคุณเนี่ยคุณได้ไพ่ของคนที่มีวิสัยทัศน์ดีในการสามารถที่จะแก้ปัญหางานได้นะคะ มีดาวผู้วิเศษเข้ามาติดประชิดตัวคุณด้วย ทำให้คุณมีศักยภาพในการแก้ปัญหาได้ดี ที่ต้องระมัดระวังน่าจะเป็นเรื่องความจุกจิกใจกับผู้คนรอบข้างมากกว่า มีผู้คนรอบข้างมาวนเวียน ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนช่วยสนับสนุนในการที่คุณจะพุ่งทะยานกับการงานของคุณเท่าไหร่ ทั้งๆที่คุณมีโอกาสดีๆนะคะ มีการริเริ่มดีในเรื่องของการงาน ได้โอกาสใหม่ๆทางด้านการงานตามลักษณะของไพ่โอกาสแบบ Wheel of Fortune นี้นะคะ เข้ามาเลยนะคะกงล้อแห่งโชคชะตานำพาคุณไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้น ก่อนหน้านี้อาจจะได้มีการแข่งขัน และถ้าคุณลงสนามแข่ง คุณก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนนี้ หรือบางทีคุณไม่ได้ไปแข่งอะไรกับเขา แต่เดือนนี้โอกาสถูกหยิบยื่นมานะคะ แต่ว่าเป็นโอกาสที่มันมาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาที่คุณต้องแก้นะ แต่ในเรื่องของเนื้องานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาที่คุณจะแก้ไม่ได้หรอก ส่วนใหญ่แล้วก็แก้ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเก่งนะคะ ได้ทั้งไพ่ The Magician ได้ทั้งไพ่ราชาถือไม้เท้า ไพ่สองใบนี้เนี่ยคือไพ่ของคนเก่ง ซึ่งก็คือไพ่ที่สำคัญอยู่ในตำแหน่งสำคัญ ไพ่ตัวตนของคุณก็ยังได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ มีวิสัยทัศน์ดีมากๆเลยในการที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านการงานค่ะ การงานไม่มีปัญหา งานที่เข้ามาโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณมีการเงินที่อู้ฟู่ขึ้นได้ด้วยได้แปดเหรียญเลยนะคะแปดเหรียญใบเดียวก็ดีอยู่แล้วแปดเหรียญเมื่อมาอยู่ในหน้าไพ่ที่มี Wheel of Fortune อีกนั่นแปลว่ามีโอกาสที่เงินหลั่งไหลเข้ามาจากหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานงานหลักหรือมีงานเสริมหรือโชคลาภก็ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune นี่แปลว่าโชคลาภนะดังนั้นคุณมีโอกาสหลายทางเลยที่การเงินจะอู้ฟู่มากๆค่ะเงินทองไม่ขาดมือหรอกค่ะในช่วงนี้หรือบางคนนะคะถ้าใครรอขายบ้านขายรถอยู่ก็มีโอกาสที่จะขายได้แต่บางคนในสถานการณ์กลับกันนะคะอาจจะได้บ้านได้รถอ่าแต่มันก็เป็นสิ่งที่คือคุณอาจจะเสียเงินไปเพื่อไปซื้อมาแต่คุณก็ได้เป็นสินทรัพย์มาคือคุณไม่ได้เสียไปแบบเสียเปล่าประโยชน์แต่บางคนโชคดีกว่านั้นอีกได้บ้านได้รถมาแบบฟลุกๆมาแบบว่า เป็นมรดกนะคะแต่แต่บางทีเป็นมรดกก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะช่วงนี้อาจจะต้องสูญเสียไปก่อนถึงจะได้ทีหลังนะแต่บางคนก็อาจจะโชคดีมากๆเลยนะคะคือไม่ได้ไม่ได้สูญเสียแต่ว่าญาติผู้ใหญ่อาจจะอยากอยากจะแบ่งมรดกให้แล้วตอนนี้ทั้งๆที่ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยนะคะก็ดูว่ามีเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการเงินน่ะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างสะดวกสบายเลยล่ะค่ะการเงินอู้ฟู่ดีมากปัญหาของคุณเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างในที่ทำงานที่เขาจะมาคอยขัดแข้งขัดขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่เริ่มกันที่เจ้านายก่อนเลยนะในตำแหน่งเจ้านายเนี่ยทำให้คุณอึดอัดเป็นลักษณะของแปดดาบคือจริงๆเจ้านายเขามองว่าคุณเก่งนะคะแต่ทิศทางที่คุณจะทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับเขาและเขาก็ค่อนข้างที่จะดื้อทีเดียวเจ้านายเนี่ยก็คืออยากที่จะให้คุณอะไปสู่ในจุดที่เขาอยากจะให้เป็นวิธีการทำงานอยากจะให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งคุณมองแล้วว่าคุณอยากทำวิธีของคุณมากกว่าคุณก็ดื้อไม่น้อยไปกว่าเจ้านายคุณหรอกนะคะชาวพฤษภดื้ออยู่แล้วดังนั้นคุณก็จะอึดอัดอะเหมือนมาให้ทำอะไรที่เราไม่ได้อยากทำอะเรามีวิสัยทัศน์ที่มองไปว่าเราอยากทำตรงแบบนี้มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะแต่เราเป็นลูกน้องเขาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเถียงอะไรมากๆก็ไม่ได้อีกมันก็เลยอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะคุณก็ต้องใช้ความพยายามเยอะในการที่จะโน้มน้าวเจ้านายที่จะให้เขาเชื่อว่าวิธีการของคุณมัน work กว่าแต่คุณจะโน้มน้าวได้นะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่สองไม้เท้ามาติดคู่กันกับไพ่ The Magician นี่คือไพ่ของคนที่มี skill ในเรื่องของการพูดจาน่าเชื่อถือพูดจาโน้มน้าวคนได้เก่งใครก็ตามที่ทำงานเป็นเซลล์นะคุณจะสามารถโน้มน้าว ลูกค้าให้มาซื้อสินค้าของคุณได้ไม่ยากนักเลยนะคะแต่ลูกค้าก็ดื้อแหละลูกค้าก็มีความต้องการสูงลูกค้าก็ต้องการ perfect ความ perfect จากสินค้าหรือบริการของคุณนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีเจ้านายนะคะลูกค้าก็คือเจ้านายของคุณก็อ่านไปในตำแหน่งเดียวกันตรงนี้ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยมองว่าคุณเก่งแต่ลูกค้าก็ทำให้คุณอึดอัดเหมือนกันเราจะเสนองานไปอย่างนี้บางทีลูกลูกค้าก็เหมือนจะรู้จะรู้เยอะรู้เยอะกว่าเราซึ่งเป็นผู้ผลิตอ่าเราอาจจะเป็นผู้ผลิตเรารู้แล้วว่าถ้าเราผลิตอย่างนั้นอย่างนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอย่างปัญหานี้เราก็คิดมาแล้วโดยประสบการณ์เราจะนำเสนอสินค้าแบบนี้ที่ดีที่สุดแต่ลูกค้าก็ไปหาข้อมูลอะไรมาก็ไม่รู้เราก็เหมือนจะแบบไม่นะมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องเหนื่อยในการไปอธิบายเขาอีกนะคะคือแทนที่เราจะได้ลงมือทำงานเลยตามในแบบที่เรา plan เอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้ อ่ะก็ต้องไปโน้มน้าวลูกค้าว่าเออที่ลูกค้าหาข้อมูลมามันอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอทำจริงแล้วมันอาจจะมีปัญหานั้นนี้นะอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเหนื่อยเพิ่มหน่อยในการคุยกับลูกค้าในการดิวกับเจ้านายเพื่อที่จะให้เขาโอนอ่อนตามคุณนะแต่ถ้าคุณใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆพูดก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าคุณใจร้อนคุณต้องระมัดระวังนะเพราะคุณมีภาพไพ่ Tower คือไพ่ของการแตกหักมาอยู่ติดตัวคุณเลยเป็นช่วงเวลาเปราะบางที่คุณจะมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่อาจจะแตกแยกได้ดังนั้นเนี่ยการพูดการจาอะไรก็ตามเนี่ยเราโน้มน้าวเราต้องมีศิลปะในการพูดนะคะอย่าไปพูดในเชิงประชดประชันหรือว่าอย่าไปอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนใส่เจ้านายหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานก็ด้วยนะเพื่อนร่วมงานก็ดูกระท่อนกระแท่นเดี๋ยวก็บางคนก็ดีบางคนก็เสียตามลักษณะของไพ่สี่ดาบนะคะมีดีมีเสียปะปนกันไปแต่ก็มีคนที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่แล้วมันทำให้คุณจุกจิกรำคาญใจเผลอๆบางทีจะไปทะเลาะกับเขาต้องระวังลูกน้องก็ยังมีปัญหาพัวพันนะคะตำแหน่งลูกน้องก็ยังไม่ค่อยสวยลูกน้องนี่ไม่ค่อยจัดการปัญหาอะไรได้เองส่วนใหญ่ต้องเรียกคุณตลอดเลยบางทีหรือบางทีเขาจัดได้เองแต่เขาก็จะเรียกคุณอะคือขี้เกียจพูดง่ายๆนะคะลูกน้องได้ไพ่เดวิลนะคะขี้เกียจแล้วก็ลูกน้องอาจจะไปหลงระเริงกับบางอย่างไม่ค่อยขยันขันแข็งในการทำงานเท่าไหร่ไม่ค่อยมีลูกน้องมีความฟุ้งซ่านนะคะไม่ค่อยมีแก่ใจในเรื่องของการจะมุ่งมั่นทำงานเท่าไหร่คุณก็ต้องไปคอยไปดึงสติลูกน้องเยอะช่วงนี้จะเหนื่อยในเรื่องของคนแต่ในเรื่องของการงานกับการเงินเนี่ยสบายๆการเงินอู้ฟู่การงานก็ก้าวหน้าดีค่ะจริงๆในใจลึกๆของคุณเนี่ยนะคุณมีความสบายอกสบายใจนะเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการใช้เงินคุณมีความสุขกับความก้าวหน้าทางด้านการงานนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างให้ระมัดระวังอารมณ์หน่อยนึงค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานการเงินต่อมาความรักค่ะเริ่มกันที่คนโสดสนิทเลย คนโสดสนิทคนรักเก่านะคะมีเกณฑ์จะกลับมานะดูทรงแล้วเนี่ยภาพไพ่หกถ้วยมาพร้อมกับ The World นะคะนั่นแปลว่าคนเก่ายังกลับมาพัวพันเขากลับมาเพราะว่ายังมีเยื่อใยหกถ้วยเนี่ยยังนึกถึงในวันแรกๆที่คบหากันยังนึกถึงช่วงเวลาที่เรามีความสุขร่วมกันแล้วมันทำให้เขาอบอุ่นชุ่มชื่นหัวใจเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่มากก่อนหน้านี้จะมีปัญหาในเรื่องของความอึมครึมเรื่องของความเอาชนะค้าคานกันเรื่องของการเล่นเกมใส่กันเล่นแง่ใส่กันนะคะแต่ตอนนี้เขาจะกลับมาแล้วด้วยความที่ห่างๆกันไปอาจจะเนิ่นนานแล้วก็ได้นะบางคนหรือบางคนอาจจะไม่นานเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถือว่าคุณเป็นเป็นโสดมาสักพักนึงแล้วอะตรงเนี้ยจะกลับมาแล้วก็จะกลับมาพยายามทำดีด้วยนะคะในความรู้สึกของคุณน่ะคุณก็ยังมีเยื่อใยกับเขาอยู่เยอะดังนั้นเมื่อเขากลับมาเนี่ยคุณก็รู้สึกดีแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความหวาดระแวงนะคะไพ่ในใจลึกๆของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวว่ามันจะดีได้สักแค่ไหนเพราะว่าปัญหาที่เคยเจอนั้นเนี่ยมันยังจำฝังใจอยู่เลยคุณรู้สึกว่าการจะดำเนินกับเขาต่อไปเนี่ยมันต้องเหนื่อยคุณรู้เลยแหละว่ามันจะต้องเหนื่อยเหมือนกับการแบกสิบไม้เท้าเอาไว้นะคะแต่ใจนึงเนี่ยก็อยากที่จะ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้อยากที่จะริเริ่มใหม่กับคนนี้อยากจะให้มันไปได้นะคะเพราะใจคุณก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคู่ของเขานี่มีไพ่ของคนคู่กันขึ้นนะทั้งราชาถือไม้เท้าแล้วก็ราชินีถือไม้เท้าดังนั้นนะคะมีความเป็นคู่กันอยู่แล้วมันยังมีเยื่อใยกันอยู่มันยังตัดไม่ขาดเขากลับมาเขาทำดีด้วยจริงเขาทำเหมือนเสมือนว่ามันจะกลับมาดีได้แล้วอะไรที่เคยเป็นปัญหามันจะแก้ได้ใช้คำว่าเสมือนว่าแต่พอลงลึกในความสัมพันธ์ลงไปแล้วพอเราตกลงปลงใจว่าอ่ะกลับมาคบกันใหม่มันก็เกิดความอึมครึมปัญหาเหล่านั้นยังไม่สามารถแก้ไขได้จนคุณต้องไปจบที่ไพ่ Justice ก็คือคุณจะต้องคิดพิจารณาแล้วว่าถ้าคุณจะไปต่อจะกลับมาคบหากับคนรักเก่าคนนี้คุณจะต้องรู้แล้วว่าคุณจะแก้ปัญหาไม่ได้ปัญหาที่เคยมีมามันจะต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปคุณจะต้องพิจารณาว่าคุณจะยอมรับเขาแล้วก็ยอมรับปัญหายอมรับว่าความรักมันไม่สมบูรณ์แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ให้ความสุขเต็มที่ต้องมีข้อเสียที่คุณจะต้องยอมรับให้ได้คุณจะพิจารณานะคะว่าคุณจะไปต่อได้ไหมทั้งๆที่รู้ว่ามันมีข้อเสียกับความสัมพันธ์นี้หรือคุณคิดว่าคุณก็อยู่เป็นโสดมาได้คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้หรือจะอยู่เป็นโสดดีจะได้สบายใจแต่เหงาๆหน่อยยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะในช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนนี้เขากลับมาคุณก็ เปิดโอกาสที่จะได้พูดคุยกับเขานะคะได้ได้ได้ให้เขาแสดงความคิดเห็นว่าโอเคเราจะไปกันต่ออย่างไรแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคุณจะเห็นแล้วล่ะว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้นะคะแล้วคุณจะต้องพิจารณาเอาก็อยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้ตัดสินใจแต่กำลังคิดอยู่ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะสถานการณ์ก็คือก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์มีความอึมครึมนะคะหรืออาจจะก่อนหน้านี้อาจจะดีแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยมีความอึมครึมมีการทิฐิมานะใส่กันนะเถียงกันไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันยืนกันคนละจุดห้าดาบนะคะคือเรื่องของการเล่นแง่ถ้าเธอไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่อย่างนี้หรือว่าเนี่ยมันมีความเรื่องของความอึมครึมเรื่องของความวิตกกังวลแล้วก็หวาดระแวงเข้ามาด้วยจากไพ่ The Moon มาพร้อมกับไพ่ สี่เหรียญนะคะดังนั้นมีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็เกรงกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีความจริงใจหรือเปล่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอย่างไรแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเราเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เล่นแง่กันดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาที่ทำให้มีความอึมๆครึมๆกันไปแต่เขาจะทนคิดถึงคุณไม่ได้ยังมีเยื่อใยต่อคุณอยู่เยอะนะไพ่ที่มาประกบตัวเขาคือ The World นะคะ The World คือเรื่องของการที่คุณและเขานี่มันผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วบางคนก็เป็นปีทำให้เขารู้สึกว่ายังไงซะมันก็คุณคุณก็ต้องอยู่ในชีวิตเขาอะนะคะมันตัดขาดอะไรกันไปไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นทำให้เกิดความรู้สึกนึกถึงในช่วงวันเวลาที่มันมีความสุขกันในช่วงที่ มีการกบการคุยกันแรกๆอ่ะช่วงเวลานั้นน่ะมันมีความสุขแล้วมันเป็นน้ำน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังไงเขาก็ยังไม่อยากจะปล่อยในจุดนั้นไปอ่ะเขาเชื่อว่าจุดนั้นเนี่ยมันจะกลับมาได้ใหม่นะคะเขาก็เลยมาสานสัมพันธ์นะพยายามที่จะไอสิ่งที่มันเล่นแง่ที่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไพ่เขาดีหมดเลยนะคะไพ่ที่ประติดตัวเขากับไพ่ตัวเขาเนี่ยดีดังนั้นเขาจะเลิกเล่นแง่ละเขาจะค่อนข้างยอมอ่อนข้อให้กับคุณนะเพราะว่าเขาก็ยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่เยอะในขณะเดียวกันนะคะคุณค่อนข้างจะอยู่ในจุดที่ก็ประนีประนอมพอสมควรเพราะคุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่มีไฟยังมีไฟยังมีแรงปรารถนาต่อเขายังหวังดียังปรารถนาดีต่อเขาดังนั้นคุณก็อ่อนลงมาเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับอ่อนยวบยาบยอมเขาไปทุกอย่างนะคะคุณก็อ่อนข้อให้เหมือนประมาณว่าเอาเรามาพบกันตรงกลางก็แล้วกันแต่คุณรู้แหละว่าความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังไงก็ต้องเหนื่อยถ้าจะไปกันต่อนะคะเพราะว่ามันมีจุดที่ไม่เข้าอกเข้าใจมีจุดอึมครึมอึมครึมอยู่เยอะยังมีปัญหาที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณทั้งคู่การพัฒนาจากคนคุยไปสู่การเป็นคนรักยังทำไม่ได้ในเร็วๆนี้ซึ่งคุณก็คิดว่าในช่วงนี้ในเมื่อเขากลับมาดีคุณก็ดีด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อจบด้วยไพ่ Justice นั่นแปลว่าคุณก็ยังพิจารณาอยู่ว่าคุณจะยอมเหนื่อยต่อไปเรื่อยๆเพื่อไปหาจุดที่มันอาจจะพัฒนาหรือไม่พัฒนาได้ในวันใดวันหนึ่งหรือเปล่าตรงนี้คุณก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมาคือคุณมองอนาคตไม่ชัดเจนอะว่าไม่รู้อะว่าถ้าเราอดทนไปตรงเนี้ยแบกเหมือนแบกสิบไม้เท้าไปตรงเนี้ยแล้วเราจะไปเจอถึงฝั่งฝันไปเจอความสำเร็จหรือเปล่าเออเหมือนมันต้องแบกไปแล้ววันหนึ่งมันก็อาจจะต้องล่มสลายไปก็ได้ไม่ไม่อยากจะเสียเวลาหรือเปล่าแต่อีกใจหนึ่งก็คือในการแบกมันก็มีความสุข ในช่วงเวลานี้ที่มันมีเยื่อใยต่อกันแล้วมันยังมีเขาอยู่มันก็มีความสุขก็จะอยู่ในจุดที่กำลังคิดตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานการณ์ก่อนหน้านี้นี่มีปัญหาพัวพันในเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อน หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์นะคะ รากฐานของปัญหาคือไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยนี่คือมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์มากกว่าคุณหรือเขาอ่ะอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเรื่องรักซ้อน แต่ที่เหลือที่ไม่ใช่รักซ้อนก็มีนะคะ บางทีเป็นเรื่องของลูกติดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีมีปัญหาขั้นกลางพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีปัญหาหนี้สินก็เป็นปัญหาที่มากั้นกลางคุณทั้งคู่ได้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายต่อกันและกันนะมีภาพไพ่ของแปดถ้วยเข้ามาด้วยแต่แปดถ้วยเนี่ยเบื่อหน่ายยังไงก็ยังรักนะแปดถ้วยคือมันไม่ได้เบื่อแบบโหยเบื่อหน้าหนีจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือยังอาวรณ์ยังคิดถึงแต่ว่ามันเบื่อกับปัญหามันเบื่อกับอะไรที่มันขั้นกลางระหว่างคุณและเขาที่มันแก้ไม่ได้ก็เลยอยากจะขอพักอยากจะเดินหันหลังให้แต่เขาก็ไม่ยอมให้คุณเดินหันหลังให้หรอกค่ะเขาได้ไพ่ The World นะ The World คือการกลับมา ทำดีใหม่แล้วก็ไพ่ที่มาติดตัวเขาคือหนึ่งเหรียญเลยก็คือจะหยิบยื่นความมั่นคงใหม่ๆให้กับคุณนะคะยังมองว่าคุณเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับเขาอยู่จริงๆคุณก็มองว่าเขาก็เป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับคุณเหมือนกันนะคะแล้วคุณก็มั่นคงกับเขาพอสมควรเลยนะมีไพ่เหรียญด้วยกันทั้งคู่เลยดังนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็คือเขาเป็นของมีค่าของกันและกันนะถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรมากั้นกลางเนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถจะแยกจะพรากคุณจากกันไปได้เพราะเยื่อใยยังค่อนข้างจะเหนียวแน่นแต่เยื่อใยที่เหนียวแน่นนี้มันก็บางลงเรื่อยๆแล้วถ้าไม่รีบแก้ไขอะไรนะคะความรู้สึกในใจลึกๆของคุณเนี่ยค่อนข้างจะหม่นหมองทีเดียวจากตามไพ่ The Moon นะ The Moon ก็คือการมองเห็นอนาคตไม่ชัดเจนมันเหมือนกับอยู่ในภาพสลัวๆอยู่ในตอนกลางคืนที่แสงไฟแสงที่ส่องลงมามีแค่แสงจันทร์ซึ่งค่อนข้างจะไม่สว่างดังนั้นคุณมองอนาคตไม่เห็นเลยนะคะ The Sun ไม่ขึ้นมาสักทีแต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือใช้ความรักนำทางก็คือแสงจากเหรียญที่คุณทั้งคู่ถืออยู่นี่แหละนะคะเป็นแสงเดียวที่พอจะนำทางให้คุณทั้งคู่ยังไปต่อกันได้เดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามีไพ่แปะไม้เท้าขึ้นนะอาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้ที่ช่วยให้เปลี่ยนแปลงนะคะคือใจคุณใจเขารักกันอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่มากั้นกลางเนี่ยยังอยู่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะแล้วแต่คนแล้วแต่คู่ปัญหาเดี๋ยวคุณน่าจะต้องรู้ของคุณเองนะคะแต่ว่าอาจจะมีการเดินทางร่วมกันแปะไม้เท้าคือการเดินทางหรือมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายที่อยู่หรือมีอะไรบางอย่างกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันนะคะตรงนี้เนี่ยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้กลับมาคุยกันแล้วก็คุยกันได้ดีมีมีในจุดที่คุยได้ดีนะแต่ว่า ในการที่คุยกันไปได้ดีไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะยังมี passion ต่อกันด้วยซ้ำแต่ในใจลึกๆก็มีความหน่อยแล้วก็ยังมีความลังเลอยู่ทั้งคู่ว่ามันจะดีไปได้สักแค่ไหน นะคะสองดาบกับราชินีถ้วยเนี่ยราชินีถ้วยเนี่ยมีความรักอยู่แล้วล่ะแต่ราชินีถ้วยเป็นคนคิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดจุกจิกด้วยสองดาบคือเรื่องของความลังเลไม่แน่ใจนะคะดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่ทั้งคุณและเขา รักกันนะแต่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันยังสงสัยอะว่าแล้วมันจะไปต่อกันได้อีกสักกี่น้ำในเมื่อยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยแล้วเดือนแล้วเดือนนี้มันดีขึ้นจริงแต่ไม่มีการเอาปัญหาขึ้นมาถกนะคะไม่มีการมองว่าเราจะแก้ปัญหาที่มากั้นกลางระหว่างเราอย่างไรอ่ะอันนี้ถ้าเรายกถ้าเรายกตัวอย่างเรื่องของรักซ้อนเนี่ยก็แปลว่าไอ้คนที่มาซ้อนๆหนุ่ยก็ยังไม่ออกไปจากชีวิตรักของคุณนะคะหรือบางทีเหมือนจะออกแล้วแต่ก็ออกไม่สนิทอย่างนี้แต่ถ้าไม่ใช่ปัญหารักซ้อนก็ได้นะเดี๋ยวยกตัวอย่างอื่นเพราะเดี๋ยวยกตัวอย่างทีไรก็รักซ้อนรักซ้อนตัวอย่างอื่นก็มีนะคะอย่างที่เคยดูดวงส่วนตัวมาบางทีก็เป็นเรื่องของหนี้สินเป็นปัญหาหนี้สินที่พัวพันและเป็นหนี้สินที่ใครคนใดคนหนึ่งก่อแล้วอีกคนนึงก็ยังกินแหนงแคลงใจว่าไปก่อมาทำไม แล้วฉันก็ต้องมาเดือดร้อนด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนี้สินก็ยังไม่หมดไป ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ เศรษฐกิจก็แย่ ก็ยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์มันก็แย่ลงไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังอยู่ในจุดที่หันหน้ามาคุยกันได้ปรึกษาหารือกันนะ ในด้วยไพ่สามเหรียญว่าจะหาทางแก้ไขปัญหาอย่างไร บทสรุปยังไม่มีว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เพราะว่าอย่างน้อย เพราะว่าในที่สุดแล้วมันก็ยังได้ไพ่ของการลังเลอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี แต่ในช่วงเดือนนี้ไปต่อนะ เยื่อใยยังมี ยังไงก็ยังไม่หยุดความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ